สวัสดีครับ เครื่อง HONDA GP สองร้อย เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่อง อ่าล้อเข็นนะครับล้อเข็นตัดหญ้า นี่ครับ ก่อนที่จะทำการใช้งานทุกครั้ง ก่อนที่จะทำการใช้งานทุกครั้ง อย่าลืมถอด ไส้กรองอากาศออกมาทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ อย่าลืมถอดไส้กรองอากาศ ออกมาทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยครับ มันจะมีฝุ่นนะครับ มีฝุ่น ฝุ่นเต็มเลยนะครับ ฝุ่นเต็มเลย เป็นสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งตัว ก็คือไส้กรองอากาศนะครับ มันกรองอากาศเพื่อให้มีอากาศที่สะอาดเข้าไปในเครื่องยนต์ ถ้าหากมันตัน มันก็จะ มีอากาศสกปรกนะครับ หรือทางเดินอากาศก็จะไม่สะดวกนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะต่ำลงนะครับ หลักการของมัน ก็ เหมือนกับ ขนดังนะครับขนจมูกของเรานี่แหละนะครับ มันจะป้องกันสิ่งสกปรก เพื่อให้มีแต่อากาศสะอาดเข้าไปภายในเครื่องยนต์นะครับ ก่อนที่จะทำการใช้งานก็อย่าลืมถอดออกมาเป่าล้างทำความสะอาด นะครับ ใช้ลมเป่านะครับนี่ครับ อีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะครับ จะช่วย ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ได้อีกยาวนานเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานมีประสิทธิภาพ สำหรับท่านผู้ชมที่ กำลังติดตามรับชมอยู่ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืมถอดออกมาล้างทำความสะอาด ถ้าหากใช้เครื่องรุ่นนี้อยู่ หรือเครื่องทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่น สำหรับเครื่องยนต์อเนกประสงค์ เครื่องยนต์เล็ก มีไส้กรองอากาศทุกรุ่น ถ้าหากตัวไหนมันไม่มีนะครับ เราต้องไปหามาใส่นะครับ ปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับ เครื่องยนต์จะสึกหรอเร็ว ก็เอามาฝากไว้เป็นที่ความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ